สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเพื่อนๆมาวันนี้มาอัปเดตผลไม้นะไปถึงไหนแล้ว อันนี้คือองุ่นนะคะ ใหญ่ยังไม่ได้มาตัดกิ่งเลยเนี่ยต้นนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ออกดอกแล้วอันนี้ก็คือผลเขานะคะเนี่ยก็แต่จะมีร่วงลงมาข้างล่างอีกนะ ยังไม่ติดดีเนาะ องุ่น อันนี้ก็คือตรงที่เขาอยู่ ใกล้ๆบ้านเนาะเขาก็เลย ออกลูกใหญ่แล้วเนาะเนี่ย เห็นไหม มันมันอุ่นกว่าเนาะมันก็เลยนี่แหละ อันนี้คือเขาติดลูกใหญ่แล้วเนาะ ที่เขาอยู่ใกล้ๆบ้าน เนาะ ไปทีนี้จะพาไปดูอย่างอื่นไปดูอะไรถึงไหนแล้วเนี่ยก็คือเป็นซุ้มองุ่นของเรานะคะตรงนี้ องุ่น ส่วนอันนี้คือเกอกีวีนะคะกีวีมินิกีวีนะคะเพื่อนๆนี่นะคะมินิกีวี มินิกีวีของเรา กีวีธรรมดาแบบที่เราซื้อตามห้างปลูกไม่ได้อยู่เยอรมันมันปลูกไม่ได้ เออยายปลูกแล้วเนี่ยมันไม่เคยติดลูกเลยแต่อันนี้กินอันนี้อร่อยนะ อร่อย นี่นะคะ แต่โตต้นมันไม่ยอมโตสักที นี่ไงไอ้เนี้ย ต้นธรรมดาของกีวีใหญ่นี่นะคะ ต้นเขา ส่วนอันนี้มินิกีวีนะคะนี่ แต่อร่อยนะแต่รสชาติเหมือนกีวีนั่นแหละแต่ว่าอร่อยกินได้ทั้งเปลือกทั้งอะไรเลย นี่อันนี้ก็เริ่มจะไอ้นั่นเลยอาโรเนียอาโรเนียอะไรว่าอะไรนะภาษาเยอรมันเขาเรียก สรรพคุณเยอะมากอันเนี้ย กินแก้เลือดอะไรบำรุงเลือด เนาะคนที่เลือดจางๆนี่นี่ เต็มเลยดกเต็มต้นเลยปีนี้ เห็นไหม อาโรเนีย ผลไม้ใหญ่ ส่วนอันนี้จะสุกแล้วนะคะเคอร์เรนสีดำนะคะนี่ เคอร์เรนสีดำ หอมหอม เคอร์เรนสีดำ เขาจะไม่ไม่เป็นพวงเหมือนเคอร์เรนสีแดงนะคะ เขาจะอย่างเงี้ยถ้าเคอร์เรนสีแดงเขาจะเป็นพวงเป็นพวงยายกำลังปลูกเยอะเลยปีนี้เพราะว่า เอ่อ ทำแยมอร่อยอร่อย เนาะนี่ แต่ก่อนไม่ปลูกแต่ก่อนมีอยู่สองสามต้นมันโอ้โหเก็บกินไม่หมด ผลสุดท้ายมามันตาย เนาะ ก็เลยต้องได้ปลูกอีกนี่ยายก็เอากิ่งมันมาชำเองนะเนี่ย ซื้อเขามันแพงเอากิ่งมาชำ ปลูกเอง เนาะ นี่เห็นไหมยายเอามาชำปลูกเองสี่ห้าต้นผลสุดท้าย ไม่มีที่ปลูกก็เลยมีที่ปลูกอยู่แต่ว่าก็เยอะแล้วก็เลยให้ข้างบ้านไปต้นหนึ่ง อื หอม หวาน หวานเปรี้ยว หวานอมเปรี้ยว อืมแม่ตาย อันนี้ก็จะสุกแล้วนี่โอ้ยผลไม้ยายจะสุก จะสุกเยอะแล้วนี่ อันนี้ก็คือ ไอตัวเมื่อกี้น่ะ คือแรนสีดำผสมกูดเบอรี่นะคะนี่ ลูกก็จะปานกลาง เคอแรนมันเล็กกว่านี้ กูดเบอรี่ใหญ่กว่านี้มาผสมกันก็ได้ ตัวเนี้ย เนี่ย ก็จะออกนิ่มกว่า กูดเบอรี่หน่อย กูดเบอรี่จะแข็งกว่าหน่อย เปลือกมันจะหนาหน่อยเนาะ ดกมากเลยปีนี้ แต่อันนี้ต้องเก็บให้ทันนะ เก็บไม่ทันรวกหมด เนาะนี่ต้องเก็บให้ทัน ยายก็เก็บไปทำน้ำผลไม้ทำอะไรเนาะ มันยังเขียวๆอยู่ มันยังไม่สุกแต่ว่าเริ่มสุกแล้ว มันลำบากเนาะ มือหนึ่งก็ถ่าย มือหนึ่งก็เปิดให้ดู มันก็จะประมาณนี้นะคะ เวลายายถ่ายคลิปก็เข้าใจอยู่เนาะ ไม่ใช่มืออาชีพนะคะเพื่อนๆ แต่อยากให้ เอฟ ซี เห็น เนาะ เห็นไหมพุ่มนี้สวย น่าจะปลูกเนี่ยปีที่สามเพื่อนๆ ปีที่สาม เนี่ย ปี ปีที่แล้ว มันเกริ่นเกริ่นมันไม่ค่อยสวย ปีนี้แบบว่าต้นเขาดูสวยงามมากเลย รอ รอผลผลิตปีหน้า แต่ว่าลูกใหญ่มากเลย ปีนี้ติดก็ลูกใหญ่ นี่ ลูกใหญ่ อืม ไม่นะลูกเบลอเบลอเลยนะอืม พอใจมากเลยอะ นายยายจะ เอามาชำอีกจะปลูกให้เต็มสวนเลย ปลูกทิ้งปลูกขว้างนะเนี่ย ไม่ได้ทำอะไรขุดขุดถมถม เนาะ นู่นอีกกอหนึ่งอยู่นู่นพุ่มหนึ่ง นี่ต้นมอนยังไม่ได้มาตัดบงตัดใบอะไรทิ้งเลย เอฟ ซี บอกว่าให้ยายตัดใบออกมันจะมีโรคแต่ยายอยู่นี่มันไม่เหมือนเมืองไทยยายไม่รู้ว่าฤดูไหนมันออกลูกนะอืม เพราะว่ามัน ต้องมีฤดูของเขา ก็เลยยังไม่ได้ ปีนี้ยังไม่ออกปล่อยไว้ก่อน เออซื้อมาตั้งแต่เขาต้นเล็กๆขนาดนี้เนี่ยเพื่อนๆนี่ ต้นเล็กๆขนาดนี้เนี่ยซื้อมาจนตอนนี้เขาโตแล้วแสดงว่าเขารอดหน้าหนาวแล้ว เดี๋ยว ปีไหนๆค่อยมาทำสาวให้เขาเนาะ เออค่อยมาดึงใบดึงอะไรออกให้เขาแบบให้เขาสมบูรณ์ก่อนเนาะอืม เนี่ยดูดิ สวยอ่ะ ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะรอดเนาะต้นมอน ปีนี้สวยอ่ะปีนี้ ปีนี้สังเกตดูว่า ผลไม้บางอย่างสวยอ่ะ ผลไม้พุ่มๆแบบนี้นะอืมสวย อันนี้ก็เชอรี่นะคะเชอรี่สีดำ แต่ว่าโอ้โหปีนี้ดู อากาศมันไม่คงที่ดูเน่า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  นี่ ยังไม่สุกเลยเน่า เน่านี่แต่สำหรับเรากินเองก็ เยอะอยู่นะแต่ว่าสำหรับแบบว่า จะเอ่อเอาไปฝากคนโน้นคนนี้ไม่ได้อะเพื่อนๆปีนี้ดูดิ ตกมามันก็แตกเห็นไหมอืม มัน มันไม่ได้มันไม่โอเคนะแต่กินเองก็ โอเคอยู่ อันนี้ยังไม่สุกนะ ยังไม่สุกมันเป็นสีดำ เห็นไหม เห็นไหม อันนี้อีกต้นหนึ่งนะคะเนี่ย จะถ่ายคลิปทันไหมเนาะนี่ฝนมาแล้วไอ้ถอยตอนถอยถอยก่อน อันนี้แบล็คเบอรี่นะคะ นี่แบล็คเบอรี่ คือแบล็คเบอรี่นะเนี่ย แบล็คเบอรี่ ดกมากเลย ดกมากเลยแบล็คเบอรี่นู่น ขยายเลื้อยไปนู่นไปขึ้นเองนู่น นี่ มาขึ้นเองอยู่นี่ นู่นไปขึ้นเองอยู่นู่น <laughs> ปล่อยเข้าไป เอออยากขึ้นตรงไหนก็ขึ้นไป ถ้าเป็นคนอื่นตัดหญ้าก็ไปหมดอันนี้เราก็เว้นเว้นไว้เนาะ เนาะนี่เชอรี่เนาะเชอรี่ไม่ต้องไปดูใกล้ๆหรอกเพราะว่าเดี๋ยว เอฟ ซี อยาก เฮ้ยเพื่อนๆ <laughs> มองแต่ข้างบนอุ้ยข้างล่างนี่เห็ดออก เห็ดอะไรอ่ะ นี่นี่นี่อุ้ย เห็ดอะไรอ่ะมองแต่เชอรี่มองว่าข้างล่างอะไรขาวๆอ่ะเฮ้ยเห็ดแต่ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรนะ นี่นะคะดู เชอรี่ ต้นนี้ แล้วก็ไปต้นนู้น ต้นตรงนี้ปีที่แล้วก็ยังกินอยู่นะแต่ปีนี้ตัดทิ้งเนาะไปต้นนู้น นี่ต้นนี้ก็อีกไม่นานเกินรอเดี๋ยวก็ตัดทิ้ง โอ้ยยายนะจะได้ ถ่ายคลิปทันไหมมืดมืดมาแล้วนู่น นี่ ต้นนี้ ต้นนี้แล้วก็ไปต้นโน้นนู่น นี่ ต้นนี้เชอรี่ เนาะ นี่ อันนี้เป็นลูกแพรนะคะ ลูกแพรสีออกน้ำตาลน้ำตาล เนาะ นี่ เห็นไหม นี่ก็ลูกแพรนะคะลูกแพรนี้น่าจะสุกก่อนเพื่อน ลูกแพรนี่ยายมีหลายสายพันธุ์เนาะ นับจำไม่ได้ว่าสี่หรือห้าสายพันธุ์หรือหกสายพันธุ์ เนาะมีอยู่หลายต้นอยู่ เนาะ อันนี้เริ่มโตแล้ว อันนี้ก็แอปเปิลนะคะดูไวมากเดี๋ยวจะได้เก็บไปดองแล้ว เดี๋ยวจะได้ถือกระปุกกระปีเพิ่งเห็นพร้อมกันกับ เอฟ ซี นะเนี่ยเพื่อนๆถ้าไม่มามาถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ดูก็ไม่เห็นหรอกนะ เมื่อกี้พวกเอ่อเคอเรนสีดำน่ะถ้าไม่มาถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ดูก็ไม่รู้ว่าผลไม้ตัวเองสุก เนี่ย วันนี้กะว่าเออมาอัปเดตผลไม้มันพรวดพลาดพรืบจริงๆอ่ะเพื่อนๆ ดูดิ เดี๋ยวจะทำให้ดูเนี่ยทำแม่โป้งแล้วนี่ ไม่จะได้ดอกโอ้ยต้นนู้นไม่ใหญ่กว่านี้เหรอต้นนู้นเดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวไอ้ดูตรงนี้ก่อนเนี่ยดอกไม้ที่ยายบอกว่าแฟนยายตัดทิ้งนะสวยสวยนี่เห็นไหม ดอกตัวนี้ที่ยายถ่ายให้ดูหน้าบ้านนะ เนี่ยมันขึ้นมาใหม่ดู เนี่ยมันขึ้นมาใหม่ตรงนี้เป็นดงเขาทั้งนั้นเลยนี่ เออมันมาขึ้นเองแฟนยายตัดทิ้งนี่ ดงเขาทั้งนั้นเลยเนี่ย นี่ป๊อปปี้นะคะป๊อปปี้ ป๊อปปี้ก็สวยขึ้นเองเนาะปีนี้เก็บเมล็ดไว้หน่อยให้ไปโรยๆไว้หน้าบ้านให้มันขึ้นหน้าบ้าน มันเคยได้ทำอะไรเขาหรอกขึ้นเองตามธรรมชาติสวยเนาะเพื่อน เออถ้ามันเขาขึ้นผิดที่ผิดทางก็เลยต้องตัดทิ้ง เนาะ ส่วนอันนี้ก็เคอร์เรนนะคะนี่เคอร์เรนสีแดงนะเพื่อนๆเห็นไหม เคอร์เรนสีแดงที่ว่ายายบอกว่าเคอร์เรนสีดำสีเหลืองก็มีนะคะนี่เคอร์เรนสีแดงเริ่มมาแล้วนะคะ อ๋อนี่กิ่งหัก ไม่เคยเก็บหมดสักทีหนึ่งหรอกเพื่อนๆนี่ เห็นไหมนี่นี่ เริ่มมาแล้วสี สวยที่รูปจูบไม่หอมนะคะเพื่อนเปรี้ยว เปรี้ยวเหมือนมะขามเลยนะคะนี่ เนาะ ถ้ายายอัปเดตผลไม้จะยาวหน่อยเด้อ เพราะว่าผลไม้มันเยอะ ยาวหน่อยเด้อ นะอย่าไปมองความรกนะคะรกก็ช่างแต่มีกิน มีกินไม่อดไม่อยากรกก็ช่างนี่เห็นไหม โอ้ยจะถ่ายรูปก็ถ่ายไม่ได้ถ่ายให้หน่อยเพื่อนๆมือหนึ่งเปิดมือหนึ่งถือ ถ่ายรูปเอา โอ้โห มันรอหูรอตา ส่วนอันนี้ลูกแพรสีเขียวนะคะ ด้านโน้นไก่นะคะด้านโน้นไก่ นี่นะคะลูกแพรสีเขียว ที่ยายเอาไปถนอมอาหารยายชอบเอาตัวนี้ไปถนอมอาหารเพราะมันมันออกรสชาติเปรี้ยวหวานอันอื่นมันหวานไปอันนี้เราไปถนอมอาหารเพราะเราต้องใส่น้ำตาลก็ให้มันเปรี้ยวหวานโอ้ยฝนจะตกถ่ายคลิปทันไหมเนี่ย ต้นนี้ไม่ติดเลยลูกแพรเพื่อนๆ ปีที่แล้วติดเยอะ ที่ยายมาเลี้ยงเป็ดเก็บเนาะ โอ้ติดอยู่ติดอยู่เพื่อนๆแต่มามันไม่ดกก็ช่างมันเถอะ นี่ นี่อันนี้สุกดเพื่อนดันดันดันโตโตแล้ว โอ้ยนี่ ไม่เห็นดู มาเห็นพร้อมกันเลยเพื่อนๆด้วย น่าจิ้มกะปิแล้วแหละพรุ่งนี้มาพรุ่งนี้มา โอ้ยฝนตกมาแล้วเพื่อนๆโอ้ย มาเห็นพร้อมกันเลยแอปเปิลแอปเปิล แอปเปิลแอปเปิล โอ้อันนี้ก็กิ่งจะหักโอ้ยอันนี้ก็กิ่งจะหักโอ้ยดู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  ปีนี้แอปเปิลมันติดเป็นบางต้นนะคะบางต้นไม่ติด บางต้นติดนิดเดียวโอ้ ได้หักอีกแล้วแหละกิ่งแอปเปิลอย่า ดู มันตอนนี้มันเขียวมันมองไม่เห็นอะคิดดู ปีที่แล้วก็ดกนะต้นเนี้ยปีนี้ก็ดกอีกแล้ว โอ้ไม่คิดว่ามันจะโตขนาดเนี้ย เก็บไปดองเก็บไปดอง แทนแทนแทนเอาฝนลงเม็ดมาปล่อยๆสวยเลยบันนี้จะไปถึงไหนไปเดินไปเร็วๆคลิปก็ยาวแค่ไหนไม่รู้นี่ต้นพีชดู ไม่ติดอู้อันนี้ติดอันนี้ติดเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทำไมมันยังเหลืองๆอย่างนั้นน่ะ เนี่ยปลูกยังไม่ถึงปีเลยนะคะเพื่อนๆไอ้ที่ยายไปดองเราที่ที่คนเขาเพื่อนในหมู่บ้านเขาให้ยายมาก็ให้ยายมาแล้วยายไม่เคยกินยายลองไปดองเราติดใจติดใจเลยให้แฟนยายซื้อมาปลูกดูยังไม่ถึงปีเลยนะคะเพื่อนๆ ถึงปีก็เดือนตุลาและยายปลูกเดือนตุลา นี่ ว่าติดหลายลูกอยู่หนึ่งลูกสองลูกสามลูกสี่ลูกห้าลูกหกลูกโอ้ อันนั้นไม่ติดอันต้นแอปเปิลยายเดินดู มันผสมแอปเปิลกับผสมลูกแพรอันนี้ผสมลูกแพรนะคะ นี่ควิดควิด อันนี้ก็คือลูกพีชนะคะ ไม่ติด นู่นกิ่งลูกท้อยายตายเนาะ โอ้ฝนตกฝนตกเดินเร็วๆเพื่อนๆพีชไม่ติดแต่ดูท่าทางเขาสวยจังเลยอะใบเขา เนาะ อันนี้ก็สวนแอปเปิลนะคะหุ้ยเห็ดเห็ดเห็ด ไปดูก่อนเดินเร็วๆนี่เห็ดอันนี้กินได้ไหมยายว่าเห็นเขาว่าเห็ดลิ้นจือเห็ดอะไรหรือเปล่าเนี่ย หรือเห็ดไก่ เห็ดอะไรอ่ะ อู้มันสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆเห็ดอะไรมันสวยจังนี่ เฮ้ย <laughs> มันคือเห็ดอะไรล่ะมันแก่แล้วใช่ไหม เฮ้ยมันไม่แก่อุ้ยเห็ดอะไรข้างบนมันดูดิ เห็ดอะไรอ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปถามก่อนหน่อย นี่ คลิปก็ยาวถึงไหนแล้ว ยายเปิดแสงดู เออว่าเห็ดอะไรเนี่ย ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรล่ะไม่รู้ว่าเอ้ยสวย นี่ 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 ข้างบนเขาก็มีอะไรคลุยคลุยอย่างนี้นี่ ข้างบนเขามีคลุยคลุยนี่ ข้างบนคลุยคลุย ข้างล่างมันก็อย่างนี้มันนิ่มๆนี่ เฮ้ยเห็ดอะไรอ่ะ หอมเหมือนเห็ดเลย <laughs> โอ้ยฝนกระตกโอ้ยยาวหน่อยเด้อคลิปยาย ไปต่ออันนี้พรุนยายเรียบหน่อยเด้อเฮ้ยเตือนยายด้วยเด้ออย่าเก็บอะไรกินเข้าปากนะจับเห็ด <laughs> จับเห็ด อันนี้พรุนนะคะไหนล่ะพรุนจะโชว์สักหน่อย ไหนล่ะพรุนโอ้นี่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  นี่ นี่นะคะพรุน พรุนนะคะเอาเปิดแสงไว้เมื่อกี้เปิดแสงดูเห็ดเอ้าแสงก็แสงละ เอฟ ซี จะได้เห็น นี่นะคะพรุนพรุนดั้งพรุนเดิมไอ้พรุนที่กลมๆไม่ค่อยมีไม่ค่อยติด ไปไปต่อ โอ้ยอันนี้ราสเบอร์รี่เขาก็ฟื้นตัวมาอยู่นะเนี่ยเห็นไหมพอหญ้าตายเขาก็มาอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวปีหน้าถึงจะออกลูกให้ได้กินเนาะปีหน้า ราสเบอร์รี่นะคะอันนี้คือราสเบอร์รี่ ส่วนอันนี้คือแบล็คเบอร์รี่นะคะแบล็คเบอร์รี่นี่โอ้ยโอ้ยสะดุดสะดุดสะดุด ดงแบล็คเบอร์รี่นะคะนี่ แบล็คเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่เด้อ ข้างบนก็วอลนัทนะคะวอลนัท เนาะ ส่วนอันนี้เชอรี่เปรี้ยวนะคะเพื่อนๆ โอ้ยฝนตกไปไปก็ว่าเลย ฝนตกเชอรี่เปรี้ยวเชอรี่เปรี้ยว วอลนัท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  แถวนี้ดงพรุนนะคะพรุนแบบว่าพรุนพรุนแบบกลมๆพรุนเขียวเขียวพรุนเหลืองเหลืองพรุนหวานเจี๊ยบนี่ทางนั้นนะพรุนข้างหลังนู้นแถวหน้านะพรุนแถวหลังนู้นเป็นแอปเปิลนะคะ เออไปยายจะขอ เดินเร็วๆไปเพื่อนๆแค่นี้แหละไอ้นี่มาอยู่ในร่มต้นไม้ <laughs> เดี๋ยววันหลังค่อยว่ากันใหม่เด้อวันนี้ ฝนตกแล้วคลิปก็น่าจะยาวแล้วเดี๋ยววันหลังค่อยมาต่ออีก <laughs> เดี๋ยววิ่งก่อน คิดถึงคิดถึงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายต๊ะด้วยนะคะ พายุเข้าตกทุกวันเพื่อนๆนู่นมะเขือเทศยายก็โตแล้วนู่น